เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับ อยู่กับผมอดข้าวเพื่อเกมนะฮะก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนรับของฟรีนะฮะที่ทุกคนงงอยู่นะครับผมประเด็นนะฮะมันอยู่ที่กิจกรรมตรงนี้นะครับเป็นกิจกรรมสายฟรีนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูมันอยู่ตรงหน้านี้นะครับ หน้าประกาศนะครับนี่นะครับผมเขาบอกว่าแต่งงานจับคู่เล่นฟรีไอเทมมากมายนะครับ อยู่ตรงหน้านี้นะทุกคนนี่ตรงหน้าประกาศเลยนะฮะให้เรานะครับผมกดเข้ามาตรงแต่งงานนะฮะนี่ กดเข้าไปเลยนะครับผมเดี๋ยวผมปิดเสียงแป๊บนึงกดเข้าไปนะฮะมันจะมีให้เรานะครับใส่ ชื่อเพื่อนเรานะครับ คนที่คุณชอบนะครับ อยู่ 3 อันนะฮะผมถ้าใครงงนะฮะให้กดดูตรงนี้นะ นี่ครับเขาบอกว่ากิจกรรมเวลาต้องหา UID ของคนที่คุณชอบมาใส่ให้ครบ 3 คนนะครับ หาก UID ผิดพลาด ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ คุณจะไม่เสียสิทธิ์ในการรีเซ็ตนะครับ ถ้าเราใส่ผิดเนาะเราก็สามารถรีเซ็ตได้นะครับ คนที่ใส่ UID คุณกลับมาเหมือนกันในกิจกรรมนี้ แสดงว่าเขามีใจให้คุณเหมือนกัน เมื่อทั้งสองฝ่ายใส่ UID ซึ่งกันและกันคุณจะสามารถเปิดใจเพื่อทำภารกิจร่วมกันได้ หลังจากนั้นขั้นตอน คุณไม่สามารถขั้นตอนนี้คุณไม่สามารถรีเซ็ตคนที่คุณชอบได้อีกอ๋อก็คือถ้าเรากดเปิดใจแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถรีเซ็ต คนที่คุณชอบได้อีกนะครับ คู่ที่เปิดใจด้วยกันและกดแชร์ จะได้รับเซตหัวใจโยนบิน ทั้งคู่เพื่อพิสูจน์ความรักของคุณหลังจากเปิดใจให้กัน และคุณทั้งสองจะต้องทำภารกิจร่วมกัน 24 ชั่วโมงก็จะมีของรางวัลบอกนะครับ นี่นะครับเล่นครบ1ชั่วโมงก็จะมีรักสุดโรแมนติกอะไรอย่างนี้บอกนะครับ นี่จะมี เป็นพื้นหลังนะครับ เล่นครบ 3 ชั่วโมงเป็นร่มเนาะ6ชั่วโมงเป็นเสื้อนะฮะก็จะได้ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ เล่นครบ 12 ชั่วโมง airboard แล้วก็ เล่นครบ 24 ชั่วโมงนะครับ ได้บัตรสร้างห้อง 1 ใบ แล้วก็ได้เป็นจิ้งจอกนะฮะนี่เหมือนจะได้สัตว์เลี้ยงวาเลนไทน์แล้วก็การ์ดบัตรสร้างห้องนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบภาษาบ้านๆแล้วก็เข้าใจกันเลยนะครับ คือเรานะฮะผมจะเอา UID ของใครมาใส่ก็ได้นะครับ จะเป็นตี้เราหรือว่าน้องใน clan หรือว่าคนที่เราเล่นด้วยประจำเอาง่ายๆคือคนที่เราเล่นด้วยประจำไม่จำเป็นต้องแบบ เป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาใส่ให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ สมมุติว่า ผมไปบอกแฟนผมว่าให้เอา ID ผมไปใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ID แฟนผมมาใส่นะครับ แล้วก็ ID น้องในแคนผมอีกสัก2คนเนาะ คือเราไม่จำเป็นต้องแบบว่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตคัดลอก UID แฟนผมนะฮะ นี่นะครับผมคัดลอก UID แฟนผมนะฮะ แล้วก็เข้าไปหน้ากิจกรรม เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเลยแล้วกัน หลังจากนั้นนะครับผม โอ้โห เสียงดังมากด้วย หลังจากนั้นนะครับผมให้เราเอา UID ของ คนที่เราเล่นด้วยประจำนะครับ มากรอกนะฮะ1คนนะครับ แล้วก็อีก2 ID นะครับ เราจะเอา ID ใครก็ได้นะฮะมากรอกเนาะเดี๋ยวผมจะเอามากรอกแล้วกันเนาะ โอเคนะครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้นะฮะผมก็ได้เอา UID ทั้ง 3 คนที่ว่าผมเล่นด้วยประจำนะฮะมาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วผมจะบอกให้นะครับเราไม่จำเป็นต้อง ให้เพื่อนเรานะฮะทั้ง 3 คนเอา UID ของเราไปใส่ก็ได้นะให้ไปใส่ก็ได้นะครับคืออ่ะภาษาบ้านๆเลยทุกคนคือภายใน 3 UID นี้นะครับถ้ามีคนใดคนหนึ่งนะฮะเอา UID ของเรานะครับไปใส่เหมือนกับที่เราใส่ ID เขาแบบนี้นะฮะ ภารกิจก็จะเริ่มขึ้นทันทีนะครับคือไม่จำเป็นต้องใส่ครบ3คนเนาะแค่คนใดคนหนึ่งก็ได้นะฮะใน UID ที่เราใส่ไป3 ID นะครับ ให้เอา UID ของเราเนี่ย UID ของเราตรงเนี้ยเนี่ยคนดูเอาไปใส่เหมือนที่เราใส่ให้เขาอย่างเงี้ยแค่คนเดียวนะครับภารกิจจะเริ่มเลยนะคะแต่อันนี้ผมบอกให้แฟนผมนะครับ เอา UID ของผมไปใส่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะกดยืนยันไปเลยเนาะ หลังจากกดยืนยันนะครับเขาจะบอกให้เรานะครับเปิดใจเนาะ1ใน3คนนี้ชอบคุณเหมือนกันนะมาดูกันว่า ใครคือคนแรก เขาจะให้เราดูนะครับว่าใครคือคนแรกที่เอา UID ของเราไปกรอกนะครับภายใน3คนนี้นะฮะแต่ผมกรอก UID ของแฟนผมเป็นคนแรกใช่ไหม เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นแฟนผมนะครับที่ว่ากรอก UID ผมคนแรกเหมือนกันนะฮะแล้วเขาก็จะบอกว่า แต่งงาน 99 เพชรอันนี้คือไม่ต้องไปสนใจนะครับมันคือเป็นเหรียญแต่งงานเนาะ99 เพชรเราไม่ต้องแต่งก็ได้นะครับภารกิจก็จะเริ่มขึ้นทันทีเนาะ ให้เล่นกับคู่ของคุณรับไอเทมพิเศษเห็นไหมก็จะมี นี่นะครับผมก็จะมีแบบให้เราเล่นให้ครบ24ชั่วโมง3ชั่วโมง6ชั่วโมง12ชั่วโมงตามที่เขาบอกนะครับ นั่นแหละครับผมเขาจะมี ID ให้เราเผื่อ3 ID เนาะให้เราใส่แล้วก็ภายใน3คนอ่ะใครจะเอาไปใส่ก็ได้ ID เราแค่คนเดียวนะฮะภารกิจก็จะสามารถเริ่มได้แล้วก็ทำได้ทันทีนะครับไม่จำเป็นต้องให้ครบ3คนเหมือนที่เราเข้าใจกันนะฮะประมาณนี้นะครับผมกิจกรรมคร่าวๆที่ทุกคนสงสัยนะครับผมก็มาไขข้อสงสัยแล้วก็มาทำให้ดูเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ไปเล่นโหมดไหนก็ได้กับเพื่อน ใช้เวลาร่วมกันนะครับให้ครบ24ชั่วโมงภารกิจก็จะสำเร็จผมแนะนำให้เป็นตี้ที่เราเล่นประจำหรือว่าเพื่อนที่เราเล่นด้วยกันประจำดีกว่ามันน่าจะง่ายกว่ากันเพราะว่าเราเล่นด้วยกันอยู่แล้วนะฮะประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเนาะผมก็อธิบายก็ไม่งงกันเนาะง่ายๆนะครับผม เราใส่เขาเขาใส่เราอีก2 ID เราจะใส่มั่วก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เราเนาะแล้วแต่เราจะทำเลยมันก็ง่ายๆนะฮะโอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็ไปผมบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับ